มาหาเบิ่งดอกกระเจียว ไปใส่แกงอีหลอกจักหาดอกสิบดอกครับผม พอได้หอมหอมแซ่บๆ ว่าเสียวแค่หาดอกสิบดอก ดอกกระเจียวพัดออกหลายครับผม จิ้มไปจิ้มมาได้เกือบครึ่งกระตาพุ่นแล้ว มันมันๆครับผม ก่อนสิกลับบ้านก็แวะมาปีนบักยางไปกินจักหน่อย พอดีกันครับที่คืดพ่อว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ทายเขี้ยบักยางให้เบิ้งแน่ว่าสันว่า นี่เลยครับผม เขี้ยบักยางเด้อครับเด้อ บ่าวกึมนั่งทับอยู่นี่นะครับ แมนเบิดทั้งนั้นเลยครับเขี้ยเพิ่น เขี้ยเพิ่นก็สิแตกกิ่งก้านสาขา แล้วก็เลื่อยขึ้นไปเทิงกกไม้สูงๆครับผม เวลาสิกินหน่วยเพิ่นก็ต้องปีนกินเทิงกกไม้พุ่นแล้วเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่อยู่สูงเพิ่นสิบ่เป็นหน่วยครับ นี่เด้อครับเด้อเขี้ยบักยางครับผม ต้องทายสียากๆแน่ค่อยสิสมบทบาทเนาะครับเนาะ หมุนไป เออ นี่ครับดอกกระเจียวที่บ่าวกึมไปจิ้มมา หลายๆอยู่ นี่ครับ หน่วยบักยาง กินเอาวังหนึ่งนี่ ถ้ากินหน่วยงอมๆจักหน่วยสองหน่วย นี่ บี ยั่วๆ ข้างในจะเป็นสีเหลืองช้ำๆครับผม รสชาติหวานอมเปรี้ยวสุกงอมหวานหอมครับผมแซ่บที่สุดครับ แซ่บที่สุดในบรรดาผลไม้ป่ามั้ง แล้วแต่ผู้มักดอกว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามักปีพวนเนาะ แต่บ่าวกึมกับมักบักยางนี่แหละ คิดว่าบักยางแซ่บที่สุด สิเริ่มไหวแล้วคือกันแล้วครับบักยางก็ได้ เพราะว่าถ้าได้เริ่มสุกเพิ่นก็หน่วยเพิ่นสิหล่นง่ายคือกันครับผม อืมให้ คนหนัง กระเด็นกระดอนไม่ใช่คน กวนหน้าด่างเถอะ อื่นลึดอื่นลึด กินย่ำได้ก็แซ่บย่ำนั่น กินได้บ่มีเบียร์ นี่ ยางพื้นหลายแต่ว่ายางพื้นสิบ่กัดปากเด้อครับเด้อพื้นสีเหนียวซื่อๆครับ กลับบ้านได้ มันมัน